แมพดีไม่กินสเปคในตอนที่แล้วนะฮะ ผมใช้มือถือเป็น Redmi Note สิบ เอส ราคาประมาณ หกพัน ซึ่งพอคิดไปคิดมาเนี่ย ผมว่าเราไปต่ำกว่านั้นได้นะ ตอนที่สองในวันนี้นะฮะ พบกับ Redmi เก้า เอ มือถือเก่าที่สุดที่ยังทำงานได้ในตระกูลมือถือของผม ขับเคลื่อนด้วย ซี พี ยู Helio จี ยี่สิบห้า ซึ่งช้ากว่าไอ้ Note สิบ เมื่อกี้ สาม เท่า แรมเพียง สองกิกะไบต์ น้อยกว่า สี่ เท่า แค่อยู่เฉยๆก็ใช้แรมไปตั้งครึ่งหนึ่ง เป็นเครื่องที่เก่ามากๆจนผมแทบไม่มีสายชาร์จให้มันแล้ว สภาพสาย original มันยังทำงานได้นะ แต่ว่าแบบ โอ้โห ไม่น่าใช้ ก็เลยต้องใช้สายโนเกียปุ่มกดที่จ่ายไฟแค่ ห้า วัตต์แล้วแบบ <laughs> ชาร์จทีอะแดปเตอร์โคตรทรมาน เมื่อตอนที่หนึ่งเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่สามารถเล่นอะไรได้ แต่ว่าพอลองมาทดลองจริงๆเนี่ย เฮ้ย น่าสนใจ แมปแรกคือ Loomian Legacy นี่คือแมปก๊อปโปเกมอนระดับ Master Class นะฮะ ซึ่งถ้าจำประวัติศาสตร์ไม่ผิดเนี่ย คือไอคนสร้างแบบนี้เป็นอดีตผู้สร้าง Brickball ซึ่งโดน Nintendo ฟ้องไปแล้ว ก็เลยมานั่งดีไซน์เกมใหม่ทั้งหมดเพื่อหลบ Nintendo จนได้ ถ้านึกถึงแมปโปเกมอนเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องสองอย่าง ไม่พ่อแม่โดนลักพาตัวไป มันก็จะมีอะไรสักอย่างหายไป และแน่นอนหินปลิวไปแล้ว และเรื่องราวของเราที่เป็นเด็กเกรียนอยากเลี้ยงโปเกมอนเนี่ยก็เริ่มขึ้น ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะฮะ มันก็คือโปเกมอนแหละ แต่ผมบอกเลยว่าเป็นโปเกมอนที่ซีเรียสมาก คือแบบ ยู ไอ เนี่ยก็ดูดี gameplay ก็สนุก ก็มีทั้งการต่อสู้กับโปเกมอนคนอื่น แล้วก็ผจญภัยเก็บของสำรวจเมือง ถ้าเกิดเล่นแบบคนปกติเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าคุณสามารถจมกับแบบนี้ได้ สามสิบถึงสี่สิบ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญมันลื่นโคตรๆ แทบไม่มีการ frame drop แม้แต่นิดเดียว และถ้าคุณไม่ได้คิดจะไปหาโปเกมอนในตำนานเนี่ย บอกเลยว่านี่เป็นสวรรค์ของสายฟรีชัดๆ แมปที่สอง Egg นี่นะฮะเป็นแมปแนวประจนภัย คอนเซปต์ง่ายดายมากเลย แล้วก็แค่เป็นไข่ตัวหนึ่งที่ต้องประจนภัยไปในโลกกว้าง มีตั้งแต่หมู่บ้าน ป่าใบไม้ร่วง ป่าหนาว บนภูเขา ลาวาใต้โลก blah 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 เพื่อเก็บเหรียญซื้อของ ปลดล็อกประตูมิติสำหรับ biome ต่างๆ แล้วก็เก็บของแต่งตัวเท่ๆให้หมด เกมมันจะ lag เล็กน้อยนะฮะ แต่ว่ามันคุ้มค่ามากสำหรับความสนุก A Niche Barista เกมเกี่ยวกับการเปิดคาเฟ่ที่เราจะต้องคอยรับลูกค้ากับเพื่อน แล้วก็ทำน้ำนู่นนี่นั่นเสิร์ฟ อย่างเช่นพี่โรเบิร์ตนะฮะ ขอชานมไข่มุกเลมอน โดยเราก็จะมาดูสูตรตัวนี้ก่อน ซึ่ง อืม มันซับซ้อนเล็กน้อยนะ เอาเป็นว่าอย่างแรกเนี่ย เราก็ต้องหยิบแก้วน้ำใส่น้ำก่อน แล้วก็ใส่ถุงชา จากนั้นใส่ไข่มุก และสุดท้ายก็ใส่เลมอนเข้าไป เอ่อ นี่จริงๆ Destroy The Ship แน่นอนว่าเป็นแมปเกี่ยวกับการทำลายเรือ แต่ไม่เกมมันไม่ได้เรียบง่ายขนาดนั้น เกมนี้เนี่ยมันมีความ deep ของมันระดับหนึ่งเลย คืออาวุธต่างๆที่เราสามารถใช้ทำลายเรือได้เนี่ย มันโคตรเยอะและก็หลายประเภทด้วย อย่างเช่น ฮอประมาณ สิบ ประเภท ยานเกาะ อือหือ เครื่องบิน เรือปกติ และแน่นอนเรือใหญ่ เรือใหญ่ในเกมนี้มีเยอะแล้วก็มีความพิเศษด้วย คือเกมนี้มันจะมีเรือจากฝ่ายต่างๆ ซึ่งอุดมการณ์ของฝ่ายนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในเรือลำนั้นด้วย อย่างเช่น Heavy Cruiser ของฝั่งคลั่งทุนนิยม นอกจากอาวุธมหาศาลบนหัวเรือที่และจะคุมคนเดียวหรือให้หลายคนมาคุมก็ได้ ข้างในก็จะประกอบไปด้วย ตู้เซฟ ฝักบัวเงิน ห้องบัลลังก์สำหรับกัปตัน มีฝักบัวเงินซะด้วย ห้องนอนสำหรับกัปตัน ยังจะมีฝักบัวอีก ห้องวางแผนก็จะมีอุดมการณ์ด้วยแบบว่านี่เราจะข้ามไปที่เกาะนี้เพื่อขโมยเงินมันไม่ให้หมดเลย นอกจากนั้นเรือแต่ละลำก็มีระบบจุดอ่อนด้วย บางจุดเนี่ยมันจะมีกล่องกระสุนตั้งอยู่ ถ้าเกิดโดนยิงเข้ามามันก็จะปุ้มไปเลย หรือข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นพวกที่คุมป้อม กับพวกห้องเครื่องยนต์ พังทีก็บันเทิง และในห้องกัปตันเนี่ยนอกจากจะคุมเรือได้ ก็ยังสามารถกดปิดประตูกันน้ำแล้วก็เปิดตัวปั๊มน้ำทะเลออกจากเรือได้ด้วย กรณีโดนยิง เป็นเกม sandbox ง่ายๆที่แอบลึก จะมาเล่นคนเดียวแล้วก็จำลองสถานการณ์ต่างๆ ระเบิดนู่นนี่นั่นดูก็ได้ หรือจะเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็สนุกเหมือนกัน กระทืบกับบี้ในบ้านของเขาเอง นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อกับบี้ไม่ยอมจ่ายค่าเช่า ก็ตรงตัวนะฮะ ยิงกับบี้จนกว่ากับบี้มันจะตาย ซึ่งมันไม่มีวันตายหรอก มันแค่แอลแอลไปรัวๆแอลแล้วแอลอีกจนหมัดไม่พอ ก็ต้องใช้เลื่อย ไม่พอต้องใช้ระเบิด ไม่พออีกก็ต้องเรียกเครื่องบินเจ็ตตูมหรือไม่ก็กลายเป็นคนดีให้แครอทชิวๆแล้วกัน เป็นแบบแก้เบื่อที่กินสเปคน้อยดี Door ที่ไม่ใช่ Doors นี่คือแบบจำลองประตูไปไหนก็ได้ ที่ซัสซี่บากกว่ากว่าโดเรมอน สามร้อยเปอร์เซ็นต์คือหลายครั้งมันก็พาเราไปที่สดใสแหละ แบบว่า อู้ที่นั่งรถเข็น อู้สนามหญ้าชิวๆ เอ๊ะ ตัวอะไรวะเนี่ยสวัสดีครับพี่ เอ่อ เอ่อ โอ้ โอ้ดัมมี่โดนเตะ โอ้โอ้ นี่มันแกริมอนนี่นะ อืม เออ เออ ไม่ไม่ไม่ อะไรวะเนี่ย ดูมาถึงตอนนี้หลายคนอาจจะคิดนะว่า เออ map มันดูน่าเบื่อจังเลยอะมีแต่ map อะไรง่ายๆ อยากได้แบบอยากได้ยากๆบ้าง ต่อให้เครื่องไม่แรงแต่ก็อยากจะทรมาน ถ้าคิดแบบนั้นผมแนะนำแบบนี้เลย HOURS เป็นแบบแนว roguelite ที่เราจะกลายเป็นตัวสุดเท่เพื่อไปต่อสู้กับศัตรูสุดเท่พวกนี้ แล้วก็บอสสุดโหดด้วย เพื่อที่จะก้าวไปด่านต่อไป แล้วก็อัปเกรดความสามารถแปลกๆมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็อาจจะตายอยู่ดี แต่ว่ายิ่งเราชนะไปไกลแค่ไหนเนี่ยเราก็จะยิ่งปลดล็อกรางวัลมากขึ้นเท่านั้น การ run รอบต่อๆมาเนี่ยเราก็จะยิ่งมีคลาสใหม่ มีความสำเร็จใหม่ๆมากขึ้น แต่ถ้าเกิดซาดิสพอเนี่ยก็เพิ่มความยากให้ด้วย ถ้าดูคนอื่นเล่นเนี่ยอาจจะดูเป็นแบบที่ง่ายแล้วก็น่าเบื่อนะ แต่ถ้าเกิดลองเล่นเองเนี่ยระบบมันน่าสนใจเลยแหละ แต่ถ้าต้องการ map ที่มันมันกว่านั้นอีกนะฮะ You have to die เปลี่ยนจากการต่อสู้กับศัตรู random เนี่ยมาต่อสู้กับโคตรหุ่นยนต์ตัวนี้ เป้าหมายของเราเนี่ยก็คือต้องฆ่ามันเพื่อไป phase ต่อไปให้ได้ ยิ่งผ่านไป phase เยอะๆเนี่ยไอหุ่นยนต์ตัวนี้ก็จะยิ่งยากขึ้นนะฮะ แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราตายเนี่ยเราก็จะปลดล็อก skill สำหรับ combo โจมตีแบบใหม่ๆด้วยทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเก่งพอ แล้วก็จัดการ phase สุดท้ายมันจนได้ ก็น่าตื่นเต้นกว่าแบบเมื่อกี้ระดับหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเออมือถืออาจจะต้องแรงกว่าผมอีกนิดนึงนะ ของผมต่อให้จะปิด particle ไปนะฮะ มันก็ยังอยู่แค่ประมาณ สามสิบ กว่าเฟรม ซึ่งสำหรับหลายคนก็อาจจะเล่นไม่ไหว แมปที่ เก้า The Battle Brick นี่คือแมปที่มีแรงบันดาลใจมาจาก Battle Cat แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราจะต้องส่งตัวไปทำลายฐานศัตรูฝั่งตรงกันข้าม ซึ่งที่จริงก็สามารถเลือกได้สองอย่างนะฮะ ระหว่างการส่งตัวออกไป หรือว่าจะเอาเงินเนี่ยมาอัพเศรษฐกิจเพิ่ม เพื่อให้เราเสกตัวต่อๆไปได้เร็วขึ้น และถ้าเกิดตีกันไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถใช้ปืนใหญ่เพื่อช่วยฝั่งเราได้ด้วย และตัวปกติที่เราสั่งไปสู้เนี่ย แต่ละตัวก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกัน บางตัวก็แค่ต่อยเฉยๆ บางตัวก็สามารถสร้างกำแพงได้ บางตัวก็ยิงได้ บางตัวก็ฟันได้พอผ่านด่านก็สามารถเอาแต้มมาอัพตัวเพิ่ม หรือจะอัพฐานประเภทต่างๆเพิ่มก็ได้ และแน่นอนที่สำคัญที่สุด Let's go gambling บางคนอาจจะถามว่าถ้ามันเหมือน Battle Cat ขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่ไปเล่น Battle Cat เลยอะมันเล่นกว่าเยอะ คำตอบง่ายๆเลยคือ
Life is Roblox.
สุดท้าย RetroStudio เป็น Roblox ข้างใน Roblox อีกที คือในแบบนี้เนี่ยเขามีระบบของแต่งตัวอวตารและเศรษฐกิจเนี่ยแยกกับ Roblox อีกทีหนึ่งเราสามารถสร้าง map ใน map นี้อีกทีหนึ่งได้ทำให้การสร้าง map ในมือถือเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะถ้าเกิดมันจอใหญ่กว่านี้สักนิดนึงซึ่งด้วยระบบแบบนี้เนี่ยก็หมายความว่า map ทุกอย่างที่คุณเห็นตรงนี้เนี่ยมันคือ map ที่คนในเกมนี้สร้างกันเองทั้งนั้นแต่ละ map เนี่ยมีเอกลักษณ์สูงมากไม่มีการ brainrot นะฮะเพราะว่าคนที่เขาทำเกมแล้วอยากหาเงินอย่างเดียวเนี่ยเขาก็ไม่มาทำใน map คนอื่นหรอกและด้วยความที่ธีมหลักมันเป็น Roblox ยุคเก่ามันก็จะไม่มือถือคุณปู่ของเราเนี่ยรันได้แบบชิวๆและนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับ Redmi เก้า เอ ในวันนี้วันนี้ถ่ายเป็นกล้องแบบนี้นะฮะเพราะว่าเออถ้าเกิดจะให้อัดหน้าจอเนี่ยมันน่าจะระเบิดคือมันเปิด Roblox ติดผมก็ว่าบุญแล้วอะที่จริงตัวแรกเนี่ยผมกะจะใส่มาอีกสอง map นะก็คือ Blox Card อารมณ์แบบยูกิใน Roblox อะแต่ว่า map Lobby มันกินสเปคไปนิดนึงคือ Crash Car Lobby ไปเลยอีก map นึงก็คือ ที ดี เอ็กซ์ เหมือนกัน Crash Car Lobby อาจจะมี Super Bomb Survival ด้วยอันนั้นก็ระเบิด Car Lobby เหมือนกันถ้าเกิดเครื่องแรงกว่านี้สักนิดนึงนะฮะผมว่ามันก็น่าจะไหวแหละแล้วมันก็เป็น map ที่น่าลองมากๆด้วยและที่จริง Redmi เก้า เอ เนี่ยมันก็ยังรัน map ดังๆได้พอสมควรอย่างเช่น Restaurant Tycoon Something Evil Will Happen แต่ผมไม่ได้ใส่เพราะว่าผมอยากได้แบบที่มันแปลกๆหน่อยที่จริงนี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายนะสำหรับ Redmi เก้า เอ เพราะว่าเออผมจับข้างหลังมันไปไปมาๆผมรู้สึกเหมือนว่าแบบแบตมันเริ่มบวมนะมันเริ่มจะไปแล้วถ้าเกิดจะเปลี่ยนแบตก็คงไม่คุ้มนะเพราะแบบไม่รู้จะมาทำอะไรอะลง Genshin อะมันลงไม่ได้ซ้ำนะ ROM ที่มันใช้จริงได้ประมาณแบบยี่สิบกว่ากิกอะ Genshin กินไปสามสิบจบเรียบร้อยอีกไม่นานคงต้องบอกลาแบบงามๆแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีความเห็นยังไงนะฮะก็สามารถบอกกันได้แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปละบ๊ายบาย